นะครับงานใหญ่มาเอาแชร์เลยฟังไหมฟังไหม <laughs> งานใหญ่มาไอสัตว์เขาจะปะชะดะกันแล้วนะครับผมก็รอนะครับผมรอเวลานี้มานานแล้วพลเอ้ยนะอืมแหมวันนี้พลพูดถูกใจผมจริงๆเลย
แน่นอนครับนะคนเรานะครับ ต่อให้จิตใจแกร่งฤทธิ์เป็นหินผานะครับ
เออ
แต่ถ้า
ถ้า
เจอน้ำหยด
เออหยด
ทุกวันทุกวันน้ำหยดลงหินหินมันก็ยังกร่อนนะครับ
น้ำหยดลงหีหีไม่แย่ก่อ <laughs> เคยฟังหรือเปล่าเคยฟังหรือเปล่าเออน้ำหยดลงหีหีไม่ยังก่อละละละ
เหมือนกันนะครับ ใจจิตใจคนนะครับต่อให้อ่าแข็งแกร่งดังหินผาขนาดไหนนะครับ
เออ อืมเป็นไง
เจอน้ำหยดใส่ทุกวันทุกวันนะครับพูดแซะทุกวันนะครับ
ไอสัตว์บาดที่เป็นขั้วหัวใจ เออใครอ่ะ
มันก็ทำให้เราหวั่นไหวได้เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยอย่าอ้างอย่าอ้างว่าเขาแซะนะคือบอกตรงๆกับเขาไปเลยว่ากูไม่มีแล้วงบกูหมดกูต้องออกมาฟาดบ้างนะเออเพื่อจะเอาสติกเกอร์เพื่อจะเอารายได้จาก YouTube เพราะว่าของเนี่ยมันขายไม่ได้แล้วเข้าใจไหมบุญก็ล่อยหลอนะครับเพราะไม่สามารถเอาบัญชีตัวเองได้ก็บอกเขาไปตรงๆอย่าหาว่ากูดักคอนะเข้าใจว่าพลวันนี้กูเชียร์มึงเต็มที่เลย
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
พรุ่งนี้กูรอดูเลยไอสัตว์คลิปแรกเดี๋ยวกูไล่เก็บไทม์ไลน์แอดมินทีมงานเตรียมตัวเลยนะ
อะไรทานตะวันเปลี่ยนเรื่อง อืม
เออเป็นไงอ่ะทานตะวันก็โดนอย่าเสือกทานตะวันมึงอย่าเสือกเขาจะฟาดมันเรื่องของเขานะครับพวกมึงไม่มีสิทธิ์นะครับพวกมึงมีหน้าที่อย่างเดียวคือดูขายของไปนะครับปล่อยให้ลุงเขาจัดการของเขาบ้างเข้าใจมะนี่ไงไอสัตว์เข้าข้างตะพลเต็มที่เลยกูบอกให้ไอสัตว์เดี๋ยว เอฟ ซี ตัวไหนแม่งสกิดสกะมานะไอสัตว์ไปไกลตีน <laughs> ไอ้กูเชียร์มึงเว้ยพลไอสัตว์กูรอมานานแล้ว
เปลี่ยนเรื่องอะไร
เออเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรมึงตอบมา
มีเรื่องอะไรให้เปลี่ยน
เออมีเรื่องอะไรให้เปลี่ยนมึงตอบมาตะวันเดี๋ยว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 หีถลอกเดี๋ยวก่อนตะวันหาเรื่องหีถลอกแล้วไง
โอ้น้ำเน่า
เดี๋ยว
โอนนนะครับ
เออ
โอนนน้ำเน่าบล็อกเลยทานตะวัน
เออ
นะบล็อกให้หน่อยสิทานตะวันทำหน้าที่หน่อย
เอ อนี่เขาใช้อะทำไวๆได้สัตว์เดี๋ยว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 ถลอกเดี๋ยว
น้ำเน่าก็ต้องละครนะครับ นะ
นะเฮียสั่งแล้วทำดิ
ถูกคาลุงพูดตรงๆครั้งเดียวจบอยู่ที่คนมองต่างคาลุง
เออ
อย่าไป
เออ
ขอบคุณครับคุณ
เออเอา
ติ๊กกี้ เอฟ ซี ที ขอบพระคุณครับ
เออ
ขอบคุณคุณติ๊กกี้นะครับที่เข้าใจแล้วก็ปาอ่าช่างป้องชาแนลนะครับ ไปกลัวอะไรครับพูดความจริงไปกลัวอะไร
เอ
นะครับ
อใช่
ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะเรากล้าพูดความจริงนี่แหละ
โอ้โหไอ้สัตว์มึงพูดความจริงเลยไอ้พล มึงอ่ะพูดความจริงแล้วความจริงของมึงอ่ะแม่งไม่ไม่เคยตรงกันสักครั้ง <laughs> จริงป่ะไอสัตว์นี่ขนาดมึงพูดตรงนะไอสัตว์ยังโดนยี่สิบปี <laughs> ไอสัตว์ถ้ามึงบิดแหละมึงรับรองได้ประหารชีวิตชิบหายนะครับโหยพล
ส่วนคน ที่บอกน้ำเน่าโอเลยโอนนนะก็ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับ
เออเออเออ
ถ้าไม่เข้าใจก็ ก็จงไม่เข้าใจต่อไปนะครับ
เออถูกต้องเออกูเชียร์ เลยมันรู้ซะบ้าง
อาจารย์พีรชัดสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์
อืม
ลมเย็นเข็มทองสวัสดีครับคุณแพรพลอยนะครับ
พวก เอฟ ซี หน้าหีทั้งหลายไม่ต้องเสือกให้เขาดำเนินชีวิตด้วยตัวเขาเองอย่าทำตัวเป็นฮีโร่เป็นคนดีไปห้ามเขาเขาจะฟาดปล่อยเลยครับกูเชียร์กูเชียร์ <laughs>
คุณเอกวิทย์สวัสดีครับ
โอ้ผมรอมานานแล้วเนี่ย
แทนแพรเลิฟนะครับต้นไม้ดอกไม้ใจเย็นจ้าลุงครับใจเย็นอยู่แล้วครับไม่เคยใจร้อนใส่ใครนะครับ
นะครับผมรอมานานแล้ว เออไม่เคยใจร้อนเลยไอสัตว์
แต่อย่ามาใจร้อนแต่อย่ามาพูด
ชีวิตมึงอ่ะไม่เคยใจร้อนเลยนะนักข่าวมึงก็บวกไอสัตว์นะผู้กำกับมึงก็บวกนะครับ <laughs> มึงเคยใจร้อน <laughs> จ้า พอคนดี เอาเท่าไร พอคนดีเอาเท่าไร
อะไรที่ ทำให้ลุงช่างนะครับรู้สึกว่า
เออเออเออ
คำพูดของลุงช่างเนี่ย
เออ
มันดูไร้ค่านะครับ
อ๋ออะไรค่ะ
พูดคำพูดของทุกคนนะครับมีค่าเสมอถ้าคนที่ฟังนะครับรู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ย
ไม่นะ อืม ใช่ตอนนี้คนฟังมึงมีแต่ควายล้วนๆเลย
มันควร มันควรจะพูดนะครับแต่ถ้าคิดว่าไม่ควรจะพูดนะครับก็ไม่ควรจะฟังเหมือนกันนะครับ
<coughs> อืม
จันปารีนะครับใช่ค่ะ เอาจันปารีไปพูดไปช่วยคุณมาเรียมบอก ถ้าสงสัยลุงช่างจะไม่ต้องขึ้นไลฟ์สดแล้วบ้างนะคงไม่ต้องขึ้นไลฟ์สดคุยกับใครแล้วแหละนะครับ
อืม เออ
ก็คงจะ หายหน้าหายตาไปจากโซเชียลเนาะ
เออ
คงไม่ต้องไม่ต้องออกมามาพูดมาอะไรแล้วแหละนะครับ
ใช่ก็มึงออกมาพูดทุกที
เอาอย่างนั้นไหมครับ
พอโดนพอโดนตอกกลับไปก็บอกเออผมขออนุญาตปิดวาจาแล้วมึงเคยทำได้สักทีไหม นะมึงเคยทำได้สักทีไหมพล ปิดวาจาอะไรของมึงมึงก็รู้อยู่แล้วมึงทำไม่ได้มึงอย่าฝืนมึงเชื่อกูเด็กกูเชียร์มึง นะมึงเดินหน้าเต็มที่เลยมึงไม่ต้องกลัวกูอยู่ตรงนี้ความยุติธรรมแน่นอนผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก นะเออเต็มที่เลยพลนายเอาเต็มที่เลยนายไม่ต้องไปสนใจหรอกเอฟซี
ถ้าอยากให้ลุงช่าง
ยังไงแม่งก็ควาย
ไลฟ์สดนะครับ
ยังไงมันก็โอนให้มึงมึงทำยังไงม
พูดทักทายคุยกับเอฟซีนะครับ
ันมันหนีมึงไปไม่ได้หรอกพวกนี้มันโรคจิต
เรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่าง
เชื่อกูเด้พวกนี้แม่งโรคจิต นะครับมันอยู่ในสภาพความคิดต่ำๆมึงเข้าใจเปล่าถ้ามึงไม่ฟาดอ่ะคนจะไม่มาดูมึงนะครับมึงดูยายแตนเนี่ยฟาดทีได้เป็นแสนเห็นป่ะเออ สนใจทำไมอ่ะคุกก็คุกเด้เฮียมันออกเงินให้เราโง่ อย่าบอกให้ เอฟ ซี มันออกเงินให้มึงมึงกลัวเหรอมึงไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ย จริงป่ะ เอฟ ซี ถ้าจริงกดหัวเราะมาแชร์ไปแชร์ให้ถึงชัยพลนะบอกปู่เนี่ยพร้อมเสมอ ไม่ต้องกลัวไม่ไปไหนด้วยไอสัตว์อยู่ยันเข้าเรือนจำอ่ะ นะครับเคลียร์ให้หมดทุกคดีอ่ะ
ต่างนะครับ ถ้ามีคนเอาไปบิดเบือนนะครับ อยากจะให้ลุงช่างออกมาอธิบายบ้าง หรือว่าไม่อยากให้พูดเลยนะครับ ให้หุบปากให้เงียบนะครับ อ่า ไม่อยากให้พูดเลยเลยนะครับ ไม่อยากให้ลุงช่างพูดเลยเลย
ผลร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาไม่ให้มึงพูดเลย ถ้าอย่างนี้ก็ตายดิเฮียแล้วพวกกูจะแดกอะไรอ่ะมึงไม่พูดอ่ะเออมึงก็พูดหน่อยดิไอ้พวกนั้นมึงไม่สงสารมันเหรอ นะครับมันรอคอนเทนต์จากมึงอยู่แล้วนะไอ้นัทที นะไอ้ธนันนะนิรนามนะป๋าช่างแม่งทุกคนเตรียมขยายเนื้อหาให้มึงอยู่แล้วถูกว่ากูก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> กลัวเหรอไอ้สัตว์ชอบ นะครับพูดง่ายๆอ่ะ ใครอ่อนก็หลบไป ใครไม่แข็งแบ็คไม่ดีก็ติดคุกอย่างเดียวกับเสียเงินเราเล่นกันแบบนี้เลยพล นะไม่เอานิทานไม่เอา นะนิทานไม่เอาช่างแปลงพงแปลงผักพ่อมึงตายกูไม่เอานะครับกูเอาตรงๆเลย นะ
กดหนึ่งมาครับ
เออ อืม ลุยเลยพลนายไม่ต้องกลัวใครเต็มที่เราเชียร์นายอยู่แล้ว
ไม่อยากให้พูดอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไลฟ์สดด้วยนะครับ กดหนึ่งมาครับ
อืม
แต่ถ้าอยากให้ลุงช่างนะครับ
อืม
ไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี
เออ
นะครับ
คุยดี
ในแต่ละวันนะครับ
อืม
กดสองครับ
เออกดสองนี่สองมาแล้ว นะครับกดสองให้คุยนะไอสัตว์ไม่ใช่ไปฟาดเขานี่คุยนะ
สวัสดีครับป๋า
เออ
กดหนึ่งหรือกดสองครับ
นะครับย่าสมควรใช่ฮะมันจะได้จบจบไง
ถ้าอยากให้ลุงช่างยังออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับ
อืม
เอฟ ซี บ้างนะครับกดสองถ้าไม่อยากให้ไลฟ์สดและไม่อยากให้มาอธิบายอะไรใดๆนะครับให้กดหนึ่งครับ
เออ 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 ไม่ต้องกลัวหรอกโหกดสองไอ้เหี้ยคนดูพันหกมีคนกดสองอยู่ยังไม่ถึงยี่สิบคนไอ้เหี้ย
มันมีอยู่แค่สองอย่างครับ ถ้าไลฟ์สดแล้วไม่มีข้อมูลอะไรที่เราจะมาพูดกับเอฟซี
คนที่กดสองนี่คือคือยังไง
นะครับเพื่อให้เอฟซี เข้าใจเนี่ย
นะครับ
มันก็ไม่จำเป็นจะต้องไลฟ์สดนะครับ
อืม
ไม่ใช่ตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับเปิดกล้องทิ้งไว้
นะครับไม่เห็นด้วย หรือยังไงหรือเห็นด้วยทำไมมันน้อยจังอะ
เพื่อให้มีโฆษณา เพื่อให้มีอ่าเปิดการมองเห็นถ้าไม่มีข้อมูลอะไรที่พูดคุยกันเลยนะครับมันก็มันก็ไม่ไม่มี
อะไรเนี่ย นี่เธอใจกล้านะสุวรรณาเธอพูดอย่างนี้ไม่ดีเลยนะเธอคอมเมนต์อย่างนี้ไม่ดีนะสุวรรณา เธอบอกว่าลุงออกมาพูดทีไรนะครับป้าแตนชิบหายทุกที <laughs> ต้องออกมานั่งแก้โอ้ยนายเล่นเอาผัวเมียเขาไปถมใส่กันอย่างนี้ไม่ได้นะไอสัตว์เดี๋ยวก็หาว่ากูโกหกนะครับกูไม่โกหกหรอกพลพลดูดิ นะครับเนี่ยสุวรรณบอกว่าลุงพูดทีไรนะเดี๋ยวป้าก็ต้องออกมาแก้อีก <laughs> โอ้ยไอ้พล นะครับดูชีวิตมึงนะครับ เอฟ ซี ก็รักมึงน่าดูเลยเอาล่ะมึงทีนี้จะทำยังไงอ่ะ นะเพราะยายแตนเขาใส่คาถาครอบไปแล้วเป็น เอฟ ซี เขาไปหมดแล้ว นะพลจะทำยังไงอ่ะทีนี้ ตายเลย นะตายเลยพล
ก็ไม่มี ความสำคัญอะไรที่จะต้องมามานั่งนะครับนั่ง
เออ เออ
พูดคุยนะ เอฟ ซี เข้ามาฟังเนี่ยประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด
เออ
ท่าน
เออเจ็ด
จะไม่ให้ลุงช่างพูดคุยเรื่องที่มันอยู่ในเรื่องโลกโซเชียลมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
เออ เออถูก
ถ้าอะไรที่มันใช่
พล พลถูกต้องเลยจะมาห้ามเราไม่ให้พูดได้ยังไงถูกต้องไหม นะ แต่ขอพลอยู่อย่างเดียวถ้าพูดแล้วพูดยาวๆ ไม่เอานะพอพูดไปพอโดนคดีเข้าไปปุ๊บตัวบอกผมขออนุญาตปิดวาจาแล้วครับ เอฟ ซี <laughs> กูกลัว กูกลัวมากเลยไอ้พลกูกลัวเรื่องเนี้ยเข้าใจป่ะกูกลัวเลยกูบอกตรงเลยจากใจเลย นะครับกูกลัวมากเลยไอ้คำเนี้ยปิดวาจาไอสัตว์พูดมากี่ครั้งตั้งแต่กูยังไม่เข้าไปอยู่ ไอสัตว์ปิดวาจาครั้งแรกนะครับจนพี่ดาออกมาขวาง อ่าปิดวาจาครั้งที่สองนะครับตอนโดนคดีป่าไม้ <laughs> เออ นะครับเออกูเห็นมึงปิดวาจาจังแต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกแหละนะครับน้องชมพู่ให้พูด <laughs> ก็ไอ้เหี้ยมึงได้ดีจากน้องชมพู่น้องชมพู่เขาก็เชียร์มึงเต็มที่มึงพูดออกมาเลยมึงฟาดแม่งเลยปะชดะกับแม่งเลยมึงกลัววะมึงกลัววะเออ กูรอมานานแล้ว
หรือมันไม่บิดเบือนมาก
เออ
ก็ปล่อยผ่านครับแต่ถ้าอะไรที่มันบิดเบือนมากนะครับมันก็ต้องพูดบ้างนะครับนะ
เออ เออบิดเบือน เออใช่บิดเบือนมากไม่ได้
มันไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญอะไรที่จะต้องมา
เออ
มาต่อล้อต่อเถียงหรือมา
เออ
น้อยอกน้อยใจมา
เออ
ลุงช่างพูดแล้วไม่ดูไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับ
เออเออ
นะยอมรับนะครับยอมรับเพราะว่าลุงช่างเป็นคนปากหมานะครับ
เออ เอออ๋อรู้ด้วยนะรู้ตัวเองด้วยนะ
เป็นคนปากหมาพูดจาไม่เพราะนะครับ
เออ
พูดจาก็งั้นๆนะครับพูดจาก็ไม่ได้มี อะไรที่
เออ เออเปิดไป
น่าฟังนะครับสู้ป้า
กูเชียร์มึงเต็มที่
แปลงผักไม่ได้นะครับป้าแปลงผักก็จะ
เออ อ๋อ
ถูกใจ เอฟ ซี เลยล่ะ
ก็กูบอกมึงแล้วไงป้าแปลงผักเขาใช้คาถาครอบไปแล้วไอสัตว์นี่มึงเชื่อป่ะเขาค่อยอ้านะวับเขาขมิบฟึบนะครับเรียบร้อยไอ้พ้นไอ้เหี้ย เอฟ ซี มึงกระจายหายหมดเลย ตอนนี้ต้องทำใจเลยนะ นะนายตกกระป๋องไปแล้ว นะเพราะนายไม่ยอมฟาดป้าแตนเขาฟาด เข้าใจป่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะป้าแตนเขากล้าฟาดเพราะป้าแตนเขายกฟ้อง แต่มึงอะเป็นจำเลยอยู่ มึงเข้าใจไหมมึงยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ยังไม่ยังเขาเรียกว่ารอการการันตีหรือรอตาปั๊มเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลเต็มที่เลยเราเชียร์นายนะ นะครับนี่มึงอย่ายุ่งมึงอย่ายุ่งนะครับอะไรเนี่ยนะครับอย่าเลยค่ะลุงอย่าพูดเลย อะไรเนี่ย นะครับอะไรเนี่ยลุงอย่าพูดเลย อะไรเนี่ยพอเหอะลุงแค่นี้ป้าแตนก็เหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี มีแต่แตน ส่วนพลนั้น เป็นแค่นางบังเงาตลอดมา และสุดท้าย พลก็กลายเป็นเพียงแค่เงา ไม่มีตัวตนอีกต่อไป เพราะฉะนั้น นายต้องสร้างสปิริต ความสปิริตของนายนายต้องต้องสร้างมา อืมนี่อะไรอ่ะ นะ นะ อะไรเนี่ยสาธุสาธุ นะ ลุงอย่าพูดเลยอะไรเนี่ยลุงพูดนะครับ <laughs> อะไรความชิบหายจะมาบังเกิด <laughs> ใจเย็นๆคุณประภัสสรใจเย็นๆนะอย่าพูดกับลุงแบบนี้สิไม่ดีเลยนะ อืมลุงไม่ดื้อ ลุงไม่ดื้อขอแค่เพียง เอฟ ซี โอนหน่อยลุงจะไม่พูดเลย นะมีเงินเท่าไหร่อุดปากให้หน่อย <laughs> ช่วงนี้ทรัพยากรน้อยเข้าใจไหม อืม นะเป็นกำลังใจให้ลุงเสมอ ขออยู่แบบสายกลางนะอ้าวนะครับอยู่ฝั่งลุงบอกสายกลางเดี๋ยวตบเข้ากกหู
หลายท่านนะครับถูกใจเอฟซี
อืม
หลายๆคนนะครับที่เวลาป้าสวนผักไลฟ์นะครับก็จะมี
อืม เออ
คนดูเยอะนะครับ
เออใช่
แต่ส่วนลุงช่างนะครับ
ใช่คนดูเยอะนะ นะครับไม่เอานะพล นั่นเมียมึงนะ ไม่เอามึงอย่าเก็บคำพูดของไอ้พวก เอฟ ซี นะไปหล่อหลอมจิตใจทำให้เรารู้สึกความกล้า ไม่เอาพลใจเย็นๆค่อยๆพูดกันกูขออยู่อย่างเดียวอย่าเตะยอดหน้าแตนก็พออย่าให้มีประวัติศาสตร์ครั้งที่สอง อดีตลืมแล้วลืมไปเข้าใจไหม เข้าใจปะ กูกูหวั่นจริงๆหวั่นใจ คนเดินถนน ลุงพล ทำยังไงจะทำให้แตนเป็นสุข <laughs>
ลุงช่างไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ
เออเออไม่ได้คิด
คุยกับคนที่เราเข้าใจนะครับที่เขาเข้าใจเรานะครับแล้วเราก็เข้าใจนะครับในส่วนที่
เออแล้วยังไง เออเข้าใจปู่อะเข้าใจแกอยู่แล้ว
เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
อยากจะฟังแค่นั้นเองนะครับ
อืม
วันนี้ที่มาขึ้นไลฟ์ก็เพราะมีข้อมูลแบบนี้นะครับ
เออว่า
มันควรที่จะอธิบายบ้างก็เลยอธิบายบ้างนะครับ
อ๋อก็คือมีคนพูด
ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับ
มีคนพูดว่านะไม่ต้องถามหรอกว่าใครทนัน นะครับเขาบอกดูดิ นะครับป้าแปลงผักอะนะครับไลฟ์ทีเป็นแสนนะเออดูช่องลุงสิ เห็นไหมขนาดช่องลุงเป็นช่องเต็งหนึ่งยังสู้ไม่ได้ <laughs> เตี้ย นายสร้างปัญหาอีกแล้วนะเตี้ย นะครับเตี้ยแกไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ เข้าใจไหม เอฟ ซี ที่เขาเข้าไปเตือนเนี่ยเขาก็ส่งคลิปแกเนี่ยไปให้จำได้ไหม ที่เขาอุตส่าห์ไปคอมเมนต์ว่า นะอย่าเอาลุงป้านะเออมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ ถูกไหมเตี้ย เตี้ยก่อปัญหาอีกแล้วนะเตี้ยก็บอกแล้วอย่าไปทำเป็นเล่น
ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามานะน้อยอกน้อยใจนะครับ
อืม เออเออ
ว่าลุงช่างพูดไม่ฟังอย่างทันตะวันเนี่ย
อืม
มันน่าตีเหลือเกินนะทันตะวันเนี่ย
โอ้โหทานตะวันเดี๋ยวโดนส้นตีนนะทานตะวันก็โดนส้นตีนได้นะ เออพูดไม่ฟังอ่ะมึงเป็นใครอ่ะเขาต้องมาฟังมึงอ่ะ มึงอย่าลืมดิว่ามึงเป็นใคร มึงรู้เปล่ามึงกำลังพูดอยู่กับใครตะวัน ลุงพลเป็นผู้มีบารมี เพราะฉะนั้นมึงไม่มีบารมีหน้าที่ของมึงคือปักหมุด นะครับหน้าที่ของมึงไม่ต้องมาแสมแพมมันเรื่องของเขา เข้าใจไหมหน้าที่มึงขายของมึงขายไป เนี่ยเข้าใจไหม เออ ผมยกให้ลุงพลเป็นเต็งหนึ่งครับ มีใครจะคัดค้าน ใครคิดว่าลุงพลจะต้องกลับมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับไม่ใช่ป้าแตนนะครับให้กดหัวเราะมา ถ้าใครคิดว่าให้ป้าแตนนะครับเป็นเต็งหนึ่งให้กดศูนย์มาศูนย์ศูนย์ได้นี่ <laughs> อืม เอออ่านี่ฮะทีมของลุงพลมาแล้วหนึ่ง นะครับหัวเราะมาเลยทีมลุงพลกดนะครับหัวเราะทีมป้าแตนกดศูนย์นะครับผัวกับเมียแม่งจะเตะปากกันแล้ว <laughs> เนี่ยกูเชียร์กูเชียร์ นะครับเออกูเชียร์ อืมเอาละครับอ่าลุงพลนี่ลุงพล เอฟ ซี ลุงพลเพียบเลยนี่เป็นไงเชียร์ลุงพลเต็มที่แต่โธ่ธรรมดาที่ไหนเออนี่แหละโหเขารอลุงพลหน้าดูเลยนี่ดู นะ
พูดจาให้ท้าย เอฟ ซี สองสามท่านที่ที่ลุงบอกว่าไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ
เออพูดจาให้ท้ายเหรอเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลุงก็จะมองผ่านไปนะครับไลน์นี้ก็จะไม่พูดละเอียดนะครับ
เออลุงก็จะมองผ่านแต่ลุงก็เก็บกดไว้ข้างในเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยว
แต่จะไปบิดเบือนอะไรเยอะนะครับอะไรที่มันพูดอยู่ใน
เอออย่าไปบิดเบือนเออใช่
ในอ่าโลกโซเชียลนะครับ
เออ
มันควรจะเป็นข้อเท็จจริงนะครับที่
เออ
เจ้าของเรื่องเขายอมรับได้ไม่ใช่ปล่อยให้เขาพูดอะไรเลอะเทอะไปหมดนะครับ
ถูกต้อง ถูก
นะ
ถูกถูกต้องอันนี้ผมผมไม่ผมไม่เข้าข้างแต่พลพูดถูก
มันเหมือน เหมือนเราไม่มีตัวตนน่ะมันก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็ต้องพูดบ้างนะครับอืม
ไม่ได้ยายแตนจะมาใหญ่กว่าลุงพลไม่ได้ นะครับมือ
ที เวลา อ่า มีคนทะเลาะเบาะแว้งกันนะ
เออ
แขวะกันไปแขวะกันมาฟาดกันไปฟาดกันมาชอบไปดูกันจังเลยนะครับ
อ้าว
ชอบไปดูกันจังเลยไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะ
เอออ้าวก็ทำไมอ่ะป้าแตนเขาก็ไม่ได้ฟาดกับใครเขาก็ตอบโต้เขาเขาก็เป็นคนน่ะ
เวลาคนทะเลาะกันเนี่ย นะแขวะกันไปแขวะกันมาแซะกัน
นะครับคนเราอ่ะนะน้ำหยดลงหีหีมีก่อนเลย ก็แกพูดอยู่เมื่อกี้นี้ป้าแตนแกก็เหมือนหีอ่ะเข้าใจป่ะหยดโลหีทั่ว เข้าใจไหมเออหยดโลหีทั่ว เออคนเราแม่ให้อยู่เฉยๆให้มันรู้ไป นะคะ เออไหนๆก็ไหนๆเลี้ย จะแม่เลยกลัวเหรอวะเออเป็นไงล่ะ
ไปแซะกันมา
เออ
เห็นไปฟังกันจังเลยนะครับนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชอบแบบนั้นหรือเปล่านะครับแล้วหรือ
เนี่ย เออ เออทำไมไม่มาฟังเออ ทำไมไม่มาฟังลุงพลผมนะเห็นไหมนี่ออกเหล็กทั้งวันเห็นไหมทำงานทั้งวันยายแตนทำอะไร เออมึงไปดูกันอยู่ได้มึงบ้าหรือเปล่า เออมึงบ้ากันหรือเปล่าเขาด่ากันเขาทะเลาะกันมึงเข้าไปดูเข้าไปดูหาพ่อมึงเหรอ นี่มาดูลุงพลนี่ออกเหล็กทั้งวัน <laughs> นี่ไงไอสัตว์ฉาบปูนทั้งวัน นะครับไอเหี้ยคนทำงานดีเงียบไม่ทะเลาะกับใครพวกมึงไม่ดู และสรุปแล้วพวกมึงโรคจิตไหม เออพวกมึงโรคจิตไหมจริงอย่างตาพลพูดอะไอ เอฟ ซี ลุงป้านะนะ เอฟ ซี ป้าแตนเนี่ยมึงโรคจิต ก็บอกอยู่แล้วว่าอย่าไปดูอย่าไปดู เห็นไหม ไปดูทำไมอีแตนน่ะมึงไปดูมันทำไม นะครับเออฟาดมั่วหมด นะครับเขาไม่ได้พูดถึงตัวเองก็ไปอ่านคอมเมนต์เขาอีกเดือดร้อนอีกเป็นไงล่ะ
ว่าจะให้ลุงช่างไปลองแซะกับคนนั้นคนนี้บ้างนะครับ
เออเออแซะเลยแซะเลย
นะ เอาอยากให้ลุงช่างไปแซะกับ
เออเอาเปล่ากูมีเสียมไอสัตว์เดี๋ยวกูซื้อเสียมไปให้พล จะเอาแบบตะเลดหรือสั่งทำเดี๋ยวทำให้เอาแบบเป็นทองเลยไหม ไอสัตว์แซะกันให้เต็มที่ไปเลย
ไปแซะกับไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เออเออลุยแม่งเลย
อยากให้ลุงช่างไปแซะกับไอ้คนฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เออ
คนที่มันดุด่าว่าลุงช่างทุกวันทุกวันอ่ะกดสามมาครับเดี๋ยวจะแซะให้พรุ่งนี้
เออเออ เออ กดอะไรนะ
อ่ะสนับสนุนหน่อยนะครับให้ลุงช่างได้แซะกับฝั่งนู้นบ้างนะครับ
เออ กดอะไร
อืม
กดอะไรกูฟังไม่ทัน
คุณวรนันท์เอาค่ะ คุณใหม่ๆเอาค่ะ
เออ เออ
คุณโสพลเอาค่ะ
เออ
บ่าวกี้เอาค่ะ
เออ
คุณโชติการเอาไหมคะเอาค่ะ
อ่ะเอา
อาเธอตาลีน่าเอาค่ะ
อ่ะเอา
เอา อ่า คุณนันทิยาเอาค่ะ
อ่ะ
จันปารีสเอาค่ะคุณกังฟูก็เอาค่ะอ่าโอเคแล้วจัดให้ครับพรุ่งนี้นะครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ลมเย็นเข็มทองเอาค่ะเดี๋ยวจัดให้นะครับ
อ่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะจัดให้นะเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาแซะนะครับ
อ่ะมีอีกไหม มีอีกไหม
มาแซะกับฝั่งตรงกันข้ามนะครับ
เออ
คนที่อ้างตัวว่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเดี๋ยวจะเอามาแซะพรุ่งนี้
เออ
นะเดี๋ยวจะเอามาแซะให้หมดนะในแต่ละไลฟ์นะครับ
เออ
พอมีข้อมูลปุ๊บก็จะแซะอยู่ตลอดเวลานะครับนะ
เอออ้าวมีแค่เก้าคนคนดูพันเจ็ดมีเก้าคนส้นตีน
คงจะมันน่าดูเนาะ
นะครับ นะครับ
ประชาดะนะครับคงจะมันน่าดู
และไอ้ที่พันกว่ามันหายไปไหน มีคนแค่บอกแค่เจ็ดเก้าคนเองเหรอ สรุปแล้วมีมีเอฟซีเก้าคนเจริญละไอ้เหี้ย
โอ้มีแต่คนเอาเอาทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ขอบคุณครับที่เอานะครับ เดี๋ยวจะจัดให้พรุ่งนี้นะครับนะเริ่มพรุ่งนี้เป็นไลฟ์
เจริญหวบละมึงไอสัตว์คนดูพันเจ็ด
ไลฟ์แรกนะครับไลฟ์แรกเราจะ
มีคนบอกว่าเอาอยู่เจ็ดเก้าคน
ปะชดะนะครับเราจะไม่ จะไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรแล้วนะครับต่อไปเราก็จะ
เออบวกแม่งเลย เออบวกแม่งเลย
พูดแล้วก็พูดนะครับนะ
อืมกูนี่แม่งโคตรได้ยินคำนี้นะกูแม่งแบบให้มึงทั้งใจเลยพล นะครับแหมมึงยิ้มอีกแล้ว
คุณสมใจเอาค่ะคุณโตเกียวเอาค่ะ
ไอสัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าเงียบนะไอหน้าแตก
คุณสวัสดเอาค่ะ
มึงมึงมึงโดนกูด่าแน่
อ่าคุณติ๊กกี้เอาค่ะ
นะกูรอลุ้น เออเอาสิบแล้ว
กังฟูก็บอกเอาค่ะปอนก็บอกเอาค่ะปอนเอมูบินอ่ะจัดให้พรุ่งนี้
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
นะครับคุณลุงภาก็เอา
สิบสี่
เอาค่ะ อืมคุณพรพันธ์ว่าไงเอาไหมคะ เอาค่ะ
อ่าเอาค่ะนะครับนี่มึงคุยอยู่คนเดียว เออเฮ้ยเขาไม่แซะผมเขาบอกแล้วเมื่อกี้นี้ก็พูดแล้วเขาบอกจะเล่นเฉพาะฝั่งตรงข้าม
ลุงพลการพูดตรงเกินไปบางครั้ง
นะครับผมอยู่ตรงกลางไปข้างกับใครอะนะครับเล่นกับผมเดี๋ยวก็ร้องร้องไห้อีกอะดิ
มันเป็นไฟกับตัวเราลุงพลที่ ผ่านมาเจออะไรมาลุงพลคงรู้ดีกว่า
นะครับผมยิ่งตัวส่งข้อมูลอยู่ด้วยนะครับ
คุณอะไรนะ
อืมนะ
คุณเบญจพรรณ
อืมคุณเบญจพรรณเบญจพรรณ
อืมคุณเบญจพรรณคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้
เออเข้ามาอย่างนี้ว่าไง
เกิดสงสัยขึ้นมานะครับเกิดสงสัยในคอม
เออสงสัย
ในคอมเมนต์นี้นะครับ
เออเบญจพรรณอ่าเบญจพรรณปาก
ยกตัวอย่างมาสักเรื่องคุณเบญจพรรณ
ปาก ปากดีอีกแล้ว
อะไรที่ลุงพลพูดตรงเกินไปครับ
เออ
ยกตัวอย่างมาครับ
เออ
ที่คุณเบญจพรรณนะครับคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้
เออเออเออเบญจพรรณมึงโดนแน่มึงโดนแน่
ยกตัวอย่างมาหนึ่งอันครับหนึ่งเรื่องครับเอามาเลยครับ
หยีถลอกแน่มึงมึง
มายกตัวอย่างมา
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่พลกูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เรื่องอะไรครับ ที่พูดตรงเกินไปนะนะครับแล้วโดนนะเรื่องอะไรครับ
เออนี่นี่นี่เป็นไงนี่เป็นคิวนิ้วด้วยนี่ไอ้พลแน่สนะ
คอมเมนต์เข้ามาครับ
มึงพูดอย่างนี้ไม่สวยเลยนะ
รอฟังอยู่
อืม มึงเป็น เอฟ ซี ใครมึงว่ามาระหว่างกูกับแตนมึงเป็น เอฟ ซี ใคร
มีไหมครับ
ฮะเบญจพรรณ มึงอย่า มึงรู้เปล่านี่ช่องของใคร
ไม่ชอบให้ใครแซะใครคุณสุวัจนา
เออสุวัจนาไม่ชอบไปใครแซะใคร
ถูกต้องครับ ลุงช่างไม่ต้องการที่จะไปแซะใคร
เออลุงช่างไม่ต้องการ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปแซะเขานะครับ
แต่ลุงช่างจะฟาด
ต่างคนต่างทำ หน้าที่นะครับลุงช่างมีหน้าที่ที่จะพัฒนาพื้นที่ลานของพ่อปู่
เออหน้าที่ เออถูก
แล้วก็ขึ้นไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี บ้าง
ถูก
นะถ้าอะไรที่มันบิดเบือนนะครับก็ต้องพูดนะครับนะไม่ใช่เงียบนะครับก็ต้องพูดนะครับ
เออ เออ บวกแม่งเลยพล
พูดไม่ใช่ไปเถียงเขานะครับไม่ใช่ไปหาเรื่องเขานะครับ
เออ เออ
เราพูดเพื่อที่จะอธิบายข้อเท็จจริงนะครับสิ่งที่มันเป็นจริงนะครับคุณสมใจ
โอ้ยปิดอะไร นี่ครับ นี่ครับ จ้า นะครับวิธีการให้พลน่ะหยุดปิดวาจามีอยู่แค่ทางเดียวคือจับพลใส่โลงซะจบนะครับเชื่อผมเถอะมันมีวิธีนี้วิธีเดียวจริงๆนะครับผมบอกให้เลยมีใครจะเถียงผมไหมอะนะครับมันปิดวาจามาตั้งแต่ผมยังไม่เข้าไปอยู่อะ ตั้งแต่ไทยรัฐลงพี่ติลงนะครับ มีอยู่วิธีเดียวอ่ะจับมันเข้าโลงแล้วก็ตอกฝาโลงให้แน่นอย่าให้มันหลุดออกมาจากโลงได้ <laughs> คนบ้าอะไรนะครับ อืมผมเนี่ยขึ้นเลยผมไม่จะลงแล้วเพราะมันมันมันลงหนีผมไปแล้วเนี่ยนะครับมันลงหนีแล้ว
ขอบคุณครับ
ขึ้นเลยผมอะรอเนี่ยโคตรดีใจเลยเนี่ยตะพล กูเนี่ยซึ้งจนน้ำตาไหลเลยกูอยากเห็นมึงฟาดมานานแล้วเข้าใจไหมกูอยากจะดู นะครับว่ามึงจะโดนอีกกี่คดี <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก มึงเงียบเฉยๆเนี่ยนะแม่งแสนจะมีความสุขไปแล้วแต่มึงสึกออกมาบอกว่ามึงจะฟาดเนี่ยจะแซะเขาเนี่ยแซะใครอ่ะ อืมครับมึงไปโดนใครปั่นมาอีก นะและวันนี้มึงไม่น่าพูดเลยนะไอ้เตี้ย มึงไปพูดว่านะนะป้าแตนเนี่ยไลฟ์สดทีแสนสองแสนนะขนาดลุงเนี่ยนะเขาเป็นต้นขั้วนะยังทำไม่ได้อย่างป้าแตน <laughs> มึงไปพูดอย่างนี้ไอ้สัตว์มึงเอาตีนตบหน้าตาพลเลยดีกว่า นะครับมึงเอาขี้หมายัดปากตาพลเลยดีกว่าว่ะมึงพูดแบบเนี้ย โอ้ยมึงอยู่กับตาพลมึงไม่รู้นิสัยตาพลเหรอ นะครับแล้วคุยใหญ่คุยโตว่ารู้จักโอ้ยผมอยู่กับลุงมานานผมรู้จักนิสัยลุงนะครับมึงเล่นไปพูดแบบนี้นะครับงามไส้เลย นะเป็นไงล่ะเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะลุงของขึ้นเลยป้าแตนนะครับไลฟ์สดทีเป็นแสนนะลุงพลพูดไม่ได้ห้ามลุงพลพูดโอ้ยตายแล้ว นี่มันเรื่องของมึงเด้บ่ใช่เรื่องของกูเด้ เดี๋ยวกูเป็นกรรมการให้ไอ้พล ไม่ต้องกลัวไม่มีเข้าข้างใคร แล้วมึงจำคำพูดมึงไว้นะมึงลั่นไปแล้ววันนี้นะมึงจะออกมาพูดยังไงกูก็รับฟัง นะและสิ่งสำคัญถ้าจะแก้ตัวหรือจะบอกว่าข้อมูลเขาบิดเบือนนะมึงเอาข้อมูลแท้มา อย่าพูดปากลอยๆ ไปเอาพยานมาด้วย เข้าใจไหมและพยานต้องเชื่อถือได้ เข้าใจไหมเออไม่ใช่เฮียไปเอาอะไรคนขับรถต๊อกนะครับไปเอาเฮียอะไรนะครับผู้หญิงนะครับไม่รู้เรื่องเฮียเลยพูดมั่วกันไปหมดก็ตายเลยครับไอ้เฮีย นะอ่ะโอเคแค่นี้แหละนะมันหนีผมไปแล้วนะพรุ่งนี้ผมจะรอ เข้าใจไหม อืม พี่จะรออยู่ตรงนี้ นะครับเข้าใจไหม เธอบอกให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย <laughs> ใช่ นะครับ เอฟ ซี บอกไม่เชื่อตำรวจครับเชื่อตาพล นะครับนี่เข้าใจไหม เอฟ ซี ของตาพลต้องเชื่อตาพลสิไปเชื่อตำรวจทำไมไปเชื่อมุนีทำไมฮะไปเชื่อทนายสมเกียรติทำไม เราเป็น เอฟ ซี ลุงป้าเราต้องเชื่อลุงป้าสิ ลุงป้าเขาเอาหญ้ามาให้กินเราถ้าเราไม่เชื่อลุงป้าแล้วเราจะแดกหญ้ากันที่ไหนไม่ต้องมาหาที่ผมเลยที่ผมไม่มีหญ้าขาย นะครับผมมีแต่ตัวปัญญา นะครับมีแต่ตัวแนะนำ นะครับที่นี่ไม่มีหญ้าขายเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะติดป้าย นะครับว่า ช่องมหามุนี Channel ไม่ได้ขายหญ้า นะครับอืมกูขายสติกูขายปัญญา นะครับเออไม่เอาไอสัตว์หญ้าเอออห่อหมกแถถูไถถลอกปอกเปิกไม่เอานะครับไม่เอาเอาแล้วต้องมีหลักฐานด้วยเข้าใจไหม เออ เพราะฉะนั้นน่ะฝากให้คิดเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแต่เช้าเลยกูนั่งเฝ้าแต่เช้าเลยไอสัตว์ตื่นตั้งแต่ตีสาม